สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะคะผมจะพามา มาโอ้ยไม่ได้ ผิดเดี๋ยววันนี้นะคะผมจะพามาซื้อหนังสือให้น้องค่ะตอนนี้แม่กำลังติดต่อให้อันนั้นอยู่ โอเคนะครับวันนี้เป็นรถอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจโรงเรียนของเรา นะตอนนั้นเป็นสนามเด็กเล่นนะเดี๋ยวผมซูมก่อนเด็กเล่นตอนนั้น เนี่ยตอนนั้นแหละ เดี๋ยวผม ซูมให้ดู สนามบอลอันนี้เป็น บันไดยานสนามเด็กเล่นเนาะ มันเป็นลานจอดรถ ลานจอดรถนะตรงนั้นแหละ เนี่ย อันนั้นรถอาหารนะครับ อันนี้นะครับผู้ปกครองก็มา ซื้อหนังสือให้ลูกนะครับ ผมน้องน้องชายขึ้นปสอง เนี่ยขึ้นปสอง เนี่ยเดี๋ยวผมให้ตอนนี้รถเราจอดตรงนู้นคันแดง นู่นคันแดง เดี๋ยวผมก็กลับไปตรงนั้นเพื่อไม่เสียเวลามาตัดต่อต่อมาตัดต่อคลิปอะ ปะเดี๋ยวเราไป กันเลยอะ ไม่ไม่อะไรก็มาเลยเดี๋ยวผมจะพาไปหาน้องซามิน ซามิน ซามิน ซามินอยู่ในห้องสมุดนะคะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ซามินอยู่ไหนอะ อยู่ในตอนนี้คิดว่าซามินน่าจะเล่นอยู่ในห้องสมุดนะครับ ทำอะไรอะ อะไรเล่นโรบอทเหรอ ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่าง โอ้ คนมาเยอะมาก เดี๋ยวให้ดู คนมาเยอะมาก อันนี้เป็นทางเข้านะครับทางเข้าโรงเรียนเมธาพันธ์นะครับเวลาจะเข้าเรียนก็มาเข้าตรงนี้ เนี่ยมีลำโพงด้วย อย่างนี้นะครับก็จะ นั่น สแกน คนก็เยอะมาก เหมือนจะ เป็นตัวอะไรสักอย่าง นับ ค่ะผมถ่ายจัด iPhone นะครับ iPhone เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกรอบ ค่ะ ดูสามีสามีกำลังเล่นโรบอทอยู่กับใครก็ไม่รู้นะครับ นู่น เดี๋ยวผมขอตัวลาไปแค่นี้ผมไม่ไหวแล้ว ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะ พอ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 เดี๋ยวฉันขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนไม่ไหวแล้ว เจอกันอีกเจอกันอีกทีสองชั่วโมงหน้านะไม่ไหวแล้ว